และตัวนี้ด้วย เอ็กซ์ วัน ค่ะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยสำหรับผู้หญิงวัยอย่างเล็กนะคะ หรือคุณสุภาพสตรีทุกๆวัยก็ได้เริ่มเป็นสาวนะคะ เริ่มมีประจำเดือนก็สามารถทานได้เลยนะคะแต่ขึ้นอยู่กับปริมาณนะคะของอายุผู้บริโภคนะคะ
ผู้หญิงอย่างเราวัยห้าสิบ สาม
วันนี้เล็กก็จะมาพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่เล็กได้ทาน
คือเนี่ยค่ะเล็กทาน คู่นี้
นี่เลยค่ะ พร้อมกับตัวนี้ด้วย ทานมาเกือบสิบกว่าปีแล้วนะคะ โดยที่ว่าไม่ได้นอกใจเธอเลยนะคะ เพราะว่าเล็กเชื่อและศรัทธาในตัวสมุนไพรของคุณหมอเส็ง เล็กเชื่อและศรัทธาในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เล็กก็เลยถึงได้ออกมาพูดว่าเล็กทานจริงนะคะ ก็อยากให้สาวๆนะคะ ได้ลองทานดูบ้างนะคะ ทานแล้วเนี่ยผิวพรรณจะดีมาก เนี่ยค่ะ ผิวดีมากนะคะ แล้วก็ทานคู่นี้ค่ะ นี่ค่ะ สองตัวนี้คู่กันนะคะ แล้วก็ทานคู่กับ เอ็กซ์ วัน ค่ะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องผิวพรรณนะคะ สรุปแล้วเอาตัวนี้เราได้สรรพคุณแล้วใช่ไหม แล้วก็จะมาพูดถึงตัวนี้ นี่ค่ะ เอ็กซ์ วัน สำหรับผู้หญิงนะคะ อย่างเรา อย่างทุก อย่างผู้หญิงอย่างทุกคนเลยนะคะ ที่ดูแลสุขภาพนะคะ เล็กทานตัวนี้ทานมาตั้งแต่สมัยที่แบบเล็กยังเป็นสาวๆ ยัง ยังไม่มีน้องไปเซียนเลยนะคะ มดลูกของเราจะแข็งแรงนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการวัยรุ่นนะคะ จะปวดท้องประจำเดือนมาก เล็กเข้าใจความรู้สึกของน้องๆเลยนะคะ ว่าเวลาปวดท้องประจำเดือนเนี่ย น้องจะปวดมาก และการที่ว่าแบบทานยาแก้ปวดถูกไหมคะ ก็เป็นการรักษาเบื้องต้นนะคะ แต่ทานตัวนี้ไปแล้วเนี่ย ทานไประยะหนึ่งนะคะ และที่สำคัญคือต้องทานต่อเนื่องนะคะ ทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หลังจากที่มีรอบเดือนครั้งต่อไป สังเกตดูว่าการปวดท้องประจำเดือนจะลดน้อยลงนะคะ แต่ถ้าเกิดเราทานไปตลอดเลยนะคะ ก็รับรองว่ามีรอบเดือนครั้งต่อไปเนี่ย เดือนหน้าก็จะไม่ปวดแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญคือต้องทานต่อเนื่อง แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าการที่เราปวดท้องประจำเดือนอ่ะ คือแบบบางคนก็เป็นตั้งแต่เริ่มเป็นสาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทานผลิตภัณฑ์ของเราก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ และที่สำคัญคือน้องบางคนนะคะ เป็นฤดูขาวหรือเป็นตกขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็แนะนำให้ทานตัวนี้ หรือไม่ก็เป็นขมิ้นชันได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตกขาวก็อย่าปล่อยไว้ให้เป็นนานนะคะ เพราะว่าปล่อยไว้นานๆเข้าอ่ะในวันข้างหน้าก็จะไม่ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ จะทำให้เราแบบไม่สมบูรณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องภายในของผู้หญิงด้วยนะคะ เพราะว่าที่สำคัญคือบางคนน่ะได้เข้าใจแล้วว่าตกขาวอย่างเดียวไม่ว่านะคะ มีกลิ่นด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมกับมีสีเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่แบบผู้หญิงไม่ไม่พึงปรารถนาที่อยากจะมีเลยนะคะ แต่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ สำหรับคนบางคนที่เป็นแล้วนะคะ และที่สำคัญคือเล็กอยากจะแนะนำเรื่องอาหารด้วยนะคะ ในขณะที่บางบางท่านเป็นตกขาวนะคะ ก็หลีกเลี่ยงของหมักนะคะ ของดองปลาร้านะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งทานนะคะ พยายามทานอาหารที่แบบว่า ที่แบบไม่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 เหม็นคาวอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ จะช่วยให้ตกขาวดีขึ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะตัวนี้ตัวนี้ทานแล้วเขาเรียกว่าไงคะสวยจากภายในสู่ภายนอกจริงๆค่ะพอเล็กทานมาเล็กได้ผลได้ผลก็บอกต่อนะคะ ช่วงที่ ตอนเช้าๆอ่ะรอบเดือนเล็กก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะ เลือดมาน้อยและอย่างคือเป็นคนตัวเล็ก เป็นคนตัวเล็กปุ๊บก็เหมือนเราเลือดจางนะคะ ทานตัวนี้เสริม เสริมแล้วประจำเดือนของเล็กก็มาเป็นปกตินะคะ แล้วก็เป็นสีแดง สีแดงแบบสดแล้วก็สมบูรณ์มากเลยนะคะ และในขณะที่เราตั้งครรภ์นะคะ มดลูกเราก็แข็งแรงด้วยนะคะ ช่วยป้องกันการแท้งบุตรด้วยนะคะ และสำหรับสตรีนะคะท่านไหนนะคะ ที่อยากมีบุตรตัวนี้เลยค่ะ คุณเล็กแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ติดลูกง่ายนะคะนะคะ ทานเสริมได้เลยนะคะ คุณผู้ชายก็ให้ทานยากระชายดำคู่กันไปนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องการมีบุตรง่ายด้วยนะคะทำให้มดลูกแข็งแรงด้วยนะคะ